สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้เราอยู่กันวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับสำหรับหัวข้อวันนี้ที่ตั้งใจจะพูดถึงนะครับ ก็เป็นข้อมูลของ Warren Buffett เนี่ยปรับพอร์ตไตรมาสสามแหละนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรบ้าง จริงๆเกริ่นอย่างนี้ ผมจริงๆผมว่าหลายๆคนคงรู้จัก Warren Buffett อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็น นักลงทุนระยะยาวซึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็รวยอันดับต้นๆของโลกถูกไหม แล้วเวลาท่านปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยผมว่า มันก็มีนัยยะสำคัญ จริงๆแล้วท่านส่วนตัวเนี่ยจริงๆผมเข้าวงการลงทุนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็โดยอ่านหนังสือเล่มแรกของท่านเนี่ยก็เป็นวาทะ warren buffet นะ แล้วก็สนใจเรื่องการลงทุนนะครับ แล้วก็อ่านแล้วก็ติดตามผลงานท่านมาตลอดแหละนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าจริงๆแล้วท่านเนี่ยมักจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ท่านเคยพูดไว้เนี่ยท่านก็เหมือนว่าปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะครับ อย่างเช่น เราเราอ่านหนังสือท่านเนี่ยนะครับมาหลายเล่มมาก จริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ได้เขียนโดยตรงดีกว่าทุกคนก็จริงๆแล้ว เอาข้อมูลที่ท่านลงทุนเนี่ยแล้วก็ก็มาเขียนต่อยอดบ้างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะเห็นว่าอย่างเช่นท่านไม่ลงทุนพวกสินค้าโภคภัณฑ์นะครับมีอยู่ยุคนึงท่านก็ลงทุนใช่ไหมครับหุ้นโภคภัณฑ์พวก Exxon Mobil อะไรเงี้ย Phillips หกสิบหกอะไรเงี้ยครับพวกกลุ่มปิโตรนะครับแล้วก็ทำกำไรเช่นเดียวกัน แล้วก็ท่านไม่ได้ซื้อหุ้นเทคโนโลยีท่านก็มาซื้อหุ้นเทคโนโลยี Apple อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ล่าสุดท่านไม่ซื้อทองคำท่านซื้อหุ้นเหมืองทองคำอะไรเงี้ยคือจริงๆท่านเป็นคนที่ ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงคือคืออะไรที่ท่าน เคยแต่ว่าจริงๆหลักการท่านไม่มีอะไรคือท่านแค่ไม่รู้จักท่านก็ไม่ลงทุนแต่ว่าท่านก็เป็นคนที่อ่านหนังสือต่อวันค่อนข้างเยอะนะครับถึงเวลาก็ศึกษาศึกษาพอพอศึกษาจนเข้าใจจริงๆแล้วคือไม่มีอะไรมากคือถ้าท่านเข้าใจท่านก็ action แต่ว่าท่านก็จะมีกรอบความคิดของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านปรับพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีผล ว่าเออท่านมองระยะยาวยังไงจริงๆผมว่าเครดิตท่านก็ยังมีอยู่แม้ถึงว่าช่วงหลังเนี่ยท่านก็จะเสียเปรียบไปบ้าง <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่ายุคยุคสมัยนี้มันเป็นยุคสมัยแห่งเทคโนโลยีคือท่านก็จะไม่ได้ซื้อหุ้นเทคโนโลยีจ๋าอย่างซื้อ Apple อย่างเงี้ยนะครับอย่างอย่างล่าสุดก็มีการ ขายหุ้น Apple ออกมาบ้างแต่จริงๆมันไม่ได้มีนัยยะนะมันแบบ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะปรับพอร์ตรอบนี้ผมก็จะพูดถึงหุ้นที่มันเป็นไซส์ใหญ่ๆวงเงินเยอะๆหรือว่ามีนัยยะสำคัญแล้วกันนะคงมันจะไม่ได้พูดทุกตัวที่ท่านซื้อขายในไตรมาสสามหรอก นะครับแต่ว่ามันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ อ่ะ เราไปดูกันเลยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็ การปรับพอร์ตของท่านนะครับอันแรกเลยก็คือว่าไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่าปัญหาสุขภาพโรคภัยอ่ะน่าจะอยู่กับ ผู้คนในระยะยาวมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วท่านซื้อบริษัทผลิตยาเนี่ยสี่บริษัทเพิ่มขึ้นเลยนะเป็นเงินประมาณ ห้าจุดเจ็ด พันล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท อ่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทอารมณ์ประมาณนี้นะซื้อหุ้นสี่บริษัทอ่ะอันนี้สมมุติว่าเฮ้ยคุณเมธแล้วเราฟังอย่างนี้แล้วเราลงทุนยังไงหมายความว่าใครพวกลงทุนพวกกองทุน healthcare อาจอาจจะรู้สึกมีความหวังมากขึ้นเพราะว่า เออมันก็ยังน่าจะดีต่อไปในระยะยาวพอเราเห็นปัญหาเรื่องโรคภัยการห่วงเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมงั้นในกองทุน healthcare เนี่ย นะ ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับที่เราเราไม่สามารถซื้อบริษัทยาโดยตรงได้นะครับคนก็อาจจะเข้าไปลงทุนประเภทนี้อาจจะไม่ได้ซื้อแค่โรงพยาบาลหรอกพวกผลิตยาถูกไหมอ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ อ่าใช่ไหมจริงๆท่านท่านซื้อค่อนข้างเยอะในในไตรมาสสามหมายความว่าเหตุการณ์เหตุการณ์โรคระบาดเนี่ยก็ทำให้ท่านตระหนักว่าในในระยะยาวเรื่องแบบนี้น่าจะ สำคัญมากขึ้นอ่ะอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะจริงท่านไม่ใช่คนที่ซื้อขายแบบว่าเก็งกำไรอยู่แล้วถูกไหม ก็มองเป็นระยะยาวนะครับ ต่อมานะครับก็คือมองระยะยาวความเสี่ยงเศรษฐกิจน่าจะน้อยลงเพราะว่าในไตรมาสสามเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ไตรมาสสองเนี่ยท่านซื้อ หุ้นมีข่าวว่าท่านซื้อหุ้นเหมืองทองคำถูกไหม ไปนะครับแต่ว่าในไตรมาสสามท่านขายออกแล้วคือสมมติท่านซื้อไปหนึ่งร้อยหุ้นเนี่ยท่านขายออกมาสี่สิบสองหุ้นอารมณ์ประมาณนี้นะก็ ขายออกไปเกือบครึ่งอ่ะ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากการถือครองแสดงว่าจริงๆท่านก็ท่านก็มองว่า ความเสี่ยงในระยะยาวน่าจะลดลงแหละนะครับเพราะงั้นราคาทองคำอาจจะไม่ได้แบบ ปรับตัวขึ้นหวือหวาแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ขายออกหมดท่านก็ถืออยู่นั่นแหละนะแต่ว่า ถือเหลืออยู่แค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากที่ซื้อไปรอบแรกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ นะซึ่งจริงๆแล้วก็เกี่ยวอยู่พอสมควรเนาะเออมองความเสี่ยงลดลงแล้วก็เหมือนกับที่ตอนนี้หุ้นแล้วก็ ฟันโฟเปลี่ยนทิศเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงซึ่งผมคิดว่าเออสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือธุรกิจธนาคารน่ะผมว่าอนาคตไม่น่าจะดีเหมือนเดิมจริงๆท่านขายมาต่อเนื่องเลยนะแล้วก็ล่าสุดก็ยังขายอีกแล้วก็ขายธนาคารขนาดใหญ่สี่แห่งด้วยแต่ว่าโอเคท่านก็ขายไปแต่ท่านจะไปซื้อ Bank of America นะหนึ่งแห่งแต่โดยโดยรวมมาท่านก็ขายแต่ที่สำคัญคือไง คือท่านยังขายต่อเนื่องอยู่อะหมายความว่าจริงๆเราพูดถึงธุรกิจ ธนาคารค่อนข้างเยอะว่ามีโอกาสถูก disruption ด้วย ด้วยบริษัทเทคโนโลยีนะครับอย่างอย่างล่าสุดจริงๆบริษัทของแจ็คหม่าที่โดนปฏิเสธจะเข้าตลาดหุ้นเลยนะอย่าง แอนกรุ๊ปเนี่ยนะ ซึ่งจริงๆก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีซึ่งเข้ามาทำธุรกิจไฟแนนซ์น่ะ เออ ซึ่งแล้วมันก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่มีโอกาสที่จะมา disruption ธนาคารแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็ต้องปรับตัวแต่ถามว่าธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็จะมี คือเรียกง่ายๆว่ายังยังมีคนช่วยธุรกิจยังมีการช่วยธุรกิจธนาคารอยู่พอสมควรอย่างเช่นพวกใบอนุญาตบางอย่างนะครับก็ยังช่วยเหลือแล้วก็ อย่างเทคโนโลยีบล็อกเชนอย่างเช่นเหรียญอินทนนท์ของของประเทศไทยเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาให้แบบผู้คนโดยธรรมชาติใช้ยังใช้กับ บี ทู บี องค์กรองค์กรข้ามประเทศเพราะว่าถ้าออกมาเร็วเกินไปธนาคารปรับตัวไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวธุรกิจธนาคารจะตายไปอารมณ์ประมาณนี้นะก็ยังมีการพยายามจะช่วยธุรกิจเดิมให้ ให้คงอยู่ได้แต่ว่าเราก็เห็นว่าเออธุรกิจธนาคารเนี่ยถูก disruption แน่นอนจริงๆมันจะมีหุ้นที่ Warren Buffett ซื้อไซส์เล็กๆอย่างเช่นพวก หุ้นกลุ่มที่ให้ให้บริการพวก โทรศัพท์ใช่ไหม T-Mobile เนี่ยท่านก็ซื้อ อันนี้ก็ทุกคนก็คงรู้ว่าจริงๆแล้ว ผมว่าพฤติกรรม พวกสื่อสารออนไลน์อะไรพวกนี้ผมว่ามันมันมาอยู่แล้วนะใช่ไหมครับ อันนี้เราเราก็เข้าใจได้หรือว่าอย่างไซส์เล็กๆที่ท่าน ขายซื้อหุ้นพวกค้าปลีกไซส์เล็กเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็แต่ก็เป็นพอร์ตเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่แต่โดยรวมมันน่าน่าสนใจตรงนี้แหละเพราะว่า ผมว่าหุ้นกลุ่มธนาคารน่ะแม้ถึงว่า ก็มีความเสี่ยงจริงๆนะครับแล้วเราก็ถ้าถ้าเราพูดถึงถึงหุ้นไทยจริงๆเนี่ยแม้ถึงว่า เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยกลับมาซื้อหุ้นไทย แม้ถึงว่า เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยกลับมาซื้อหุ้นไทยเนาะอย่างอย่างกสิกรเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราถอยไปดูยาวๆจริงๆเนี่ยก็ยังแบบ ขายมาจากขายมายาวนานเหมือนกันนะต่างชาตินี่ก็ลดพอร์ต กลุ่มแบงค์เนี่ยค่อนข้างแบบรุนแรงแล้วก็ยาวนานเหมือนกัน ก็ต้องกังวลเหมือนกันนะสำหรับ ธนาคารไทยแม้ถึงเรารู้ว่า ธนาคารไทยจะจะมีตัวช่วยระดับหนึ่งเออแต่ถามว่าก็คงไม่ได้มองดีเหมือนเดิมถูกไหมเออไม่น่าจะมอง strong เหมือนเดิมน่าจะมีธุรกิจอื่นที่เข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าธนาคารประเทศไทยก็พยายามจะปรับตัวนะอย่างกสิกร เอส ซี บี เนี่ยแข่งกันปรับตัวมากๆนะครับก็ ก็ลองดูแล้วกันนะแล้วก็ย้ำเรื่อง fund flow ก็นะครับก็ต้องบอกว่า fund flow เนี่ยมีการเคลื่อนย้ายแล้วก็มิติเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึง fund flow เคลื่อนย้ายอีกสักนิดนึงนะก่อนจะอัปเดตหน้านี้นะครับก็ขออนุญาตขายของเกือบลืมนะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับลงทุนใน eFin Gold นะครับเป็นบริษัทในเครือของ efin เราเนี่ยแหละนะครับเป็นทองคำรูปแบบดิจิตอลนะครับซึ่ง มีความตั้งใจว่าจะมีการสามารถซื้อทองคำด้วยรูปแบบของสินทรัพย์ดิจิตอลได้นะครับก็คือพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าเด็ก crypto commerce นี่ซื้อขายด้วย ยู เอส ดี ที นะครับแต่ว่าของเราจะเน้นเป็นเหรียญที่เป็น stable coin แหละนะครับเดี๋ยวมันจะมีเหรียญจีนออก ก็คิดว่าน่าจะใช้เป็นเหรียญจีนอันนี้ก็เหรียญ ดอลลาร์นะครับเหรียญจีนที่เป็นสกุลตรงนี้นะครับในอนาคตเราก็มองว่าทองคำการการบริหารความเสี่ยงเรื่องค่าเงินแหละจะมีความสำคัญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็น สกุลเงินต่างประเทศต่างๆนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูราคาทองคำผมพาไปดู อัปเดตเรื่อง exchange นะก่อนราคานะครับเพราะว่า Fund Flow เนี่ยมีผลต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ตอนนี้เงินบาทไทยเนี่ยแข็งเลยนะครับถ้าโดยเชิงเทคนิคเนี่ยเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์ให้ดูงี้ บาทเนี่ยแข็งค่าโห new low เลยนะในรอบตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่อะไร ตั้งแต่เดือนเดือนเดือนมีนาใช่ไหมเนี่ยโหตอนนั้นเราสามสิบสามบาทใช่ไหมแลกหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้เหลือสามสิบบาทเงินบาทแข็งมากนะครับ แต่โอเคยังไม่เงินเยนแข็งกว่านะเออนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันทำให้ flow มันเคลื่อนย้ายเหมือนกันเนี่ยเราก็มาดูติดต่างคือใครที่เรียนคลาส asset นะครับ and fund flow allocation เอ่อ asset allocation นะครับแล้ว and fund flow นะครับเราก็คงจะเข้าใจว่าเออค่าเงินมันมีผลนะเพราะว่าย้ายเงินย้ายเงินเข้าประเทศใดอ่ะมันอย่างน้อยมันต้องกำไรอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนะย้ายเงินเข้ามาแล้วล่ะ นะเพราะว่าดอกเบี้ยประเทศไทยสูงกว่าสหรัฐอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประเทศไทยเรามีเงินมีเงินสำรองสูงกว่านะครับแล้วก็ยังเกินดุลการค้าด้วยที่สำคัญนะตราสารหนี้ไทยก็ได้กำไรไปแล้วไม่แน่ใจว่าเล่าเทปไหนไปแต่บอกแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไอ้สีเหลืองเนี่ยที่มัน มีความแบบยังไงดีอะไม่มั่นใจอะว่าเขาจะเข้าจริงไม่จริงตอนนี้นะสำหรับต่างชาตินะแต่ว่าก็เป็นโซนสีเหลืองแต่ตอนนี้เงินก็เริ่มไหลเข้าส่วนในสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่างที่บอกนะ จริงๆเนี่ยผมไฮไลท์สีแดงไว้เพราะว่ายังไม่มั่นใจจากจากประธานาธิบดีคนใหม่อะไบเดนนะครับ เออเดี๋ยวรอรอรอเขารับตำแหน่งขึ้นภาษงภาษีก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะเออ แต่ตอนเนี้ยถ้าตอนนี้เอาตรงๆเลยจริงๆแล้วอะ บี ที ซี เนี่ย Bitcoin เนี่ยแรงมากนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนสินทรัพย์ทางเลือกเนี่ย นะก็เป็นอีกนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ก็รอแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบริษัทในกลุ่มของ efin เนี่ยได้ได้ใบอนุญาตอีกอันหนึ่งของกลตก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะก็อาจจะมีพวกสินทรัพย์ดิจิตอลเพิ่มเติมขึ้นมาแหละ โดยเฉพาะพวกเป็น stable coin เนาะ อ่ะ นะครับวันนี้ก็โดยโดยรวมนะครับแล้วก็ไปดูอัปเดตทองคำกันสักนิดนึงนะแล้วก็อัปเดตเซตด้วย สำหรับ ให้ดู Go โฟร์ ก่อนทองคำนะครับถ้าเราพูดถึง เอ่อ Gold Future บ้านเราก็ต้องบอกว่าต่างชาติเนี่ยยังมีการซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่โดยภาพรวมยังเป็นขายมากกว่าซื้อนะครับส่วนสถาบันภายในประเทศเนี่ยยังเป็นซื้อทองคำมากกว่าขายนะ ยามที่ราคาทองคำจะ strong ส่วนใหญ่ต่างชาติกับสถาบันภายในประเทศเนี่ยจะ action พร้อมกันนะแต่ซึ่งตอนนี้ยังขัดแย้งอยู่นะ ก็ยังไม่ได้มีมิติอะไรมากนะครับ นะ ถ้าในมุมของกราฟเทคนิคก็ต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับภาพ week เนี่ยยังอยู่ในโซนสีแดงหมายความว่ายังอยู่ในระยะพักฐานนะซึ่งจริงๆก็ยังเป็นพักฐานในแนวโน้มขาขึ้นนะ ต้องบอกงี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ทฤษฎีดาวเนี่ยนะครับก็ นี่เลย ดึงๆเนี่ย ตี downtrend line ปกติเนี่ยเนี่ยก็ยังอยู่ในระยะ ของการพักฐานภาพใหญ่ของ week อยู่นะครับส่วนกราฟ day ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับยังเป็นสีแดงอยู่เลยเออนะ แต่ว่าเนี่ย sideway มาได้สักสัปดาห์หนึ่งละก็คือไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่นะทรงๆนะเพราะว่าจริงๆอีกฟากหนึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้จักนักลงทุนอย่างอย่างจิมโรเจอร์เนี่ยนะครับท่านก็เตือนไว้เฮ้ยทองคำก็ยังต้อง back up อยู่นะครับเหมือนกันคือไม่ได้ก็คงคล้ายๆมองคล้ายๆ warren buffet หมายความว่าก็อาจจะมีการขายทำกำไรบ้างแต่ถามว่าความเสี่ยงมันจะหมดไปเลยไหมมันก็คงไม่ได้หมดไปเลยเพราะว่าวัคซีนก็ยังมาเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงถูกไหม เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็ยังมีอยู่ผมเข้าใจว่าอย่างอย่างอย่างจิมโรเจอร์เขาเลยพูดว่าเออทองคำก็ยังเป็นสิ่งที่ต้อง back up แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงไว้นะครับอ่าเหมือนเดิมนะที่ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ลงทุนในในทองคำผมก็อยากให้มีแล้วก็มองในมุมมองของการปกป้องความเสี่ยงมากกว่าการเป็นการการเก็งกำไรนะครับก็อยู่ที่นี่แหละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ แล้วก็ หุ้นไทยสักนิดนึงโอ้หุ้นไทยก็สุดยอดจริงๆนะถ้าเราดูดัชนีเซ็ตห้าสิบ จริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะครับมีการ ปรับฐานแล้วถ้าโดยถ้าโดย กราฟเทคนิคเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาทำตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะ V shape ต่ำลงในกราฟหกสิบนาทีนะทุกๆหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ดูแล้วเป็นแนวโน้มขาลงแล้วแต่ล่าสุดวันนี้เลยนะครับก็ rebound กลับมา กลายเป็นสัญญาณขึ้นอีกแล้ว สุดยอดจริงๆนะพอพอพอ fund flow มันเข้าอะไรกันเงี้ยนะ เออแต่เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ครับวันศุกร์นะครับวันนี้ไง ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ